วันนี้ผมจะมาแนะนำอนิเมะรุ่นพ่ออย่างเรื่อง Mobile Suit Zeta Gundam หรือก็คือภาคคามิลวัยรุ่นคิดบวก ที่ไม่ได้หมายความว่าแง่บวก แต่แม่งเอะอะก็อยากบวกอย่างเดียว
甘ったれるな。そっちこそ。
โดยในเรื่องนี้เราจะได้เห็นคนเรียกคามิลจนผมรำคาญ
神
Mobile Suit Zeta Gundam สตูดิโอที่ทำก็คือบริษัทซันไลท์กำกับและเขียนบทโดยโยชิยุกิโทมิโนะออกแบบตัวละครโดยโยชิคาสึยาสุฮิโกะ ดนตรีประกอบโดยชิเงอาคิ ฉายครั้งแรกในปี 1985 ห่างจากภาคแรก 6 ปี ฉายวันที่ 2 มีนาคม ปี 1985 ถึงวันที่ 22 กุมภาพันธ์ ปี 1986 มีจำนวนตอนทั้งหมด 50 ตอน โดยการกลับมาในครั้งนี้ ผู้สร้างได้ไปแก้ปัญหาหลายจุดที่เกิดขึ้นกับภาคแรก อาทิเช่น ปัญหาที่ภาคแรกจะมีเนื้อหาที่ค่อนข้างน่าเบื่อ ไหนจะหุ่นยนต์ที่น้อย และมีหุ่นเท่ๆแค่ไม่กี่ตัว แถมหุ่นตัวเอกก็มีแค่ RX-78 ตัวเดียว ในภาคต่อที่ทิ้งห่างถึง 6 ปี เลยทำการแก้ปัญหาในจุดนี้ เขาแก้โดยการสร้างหุ่นให้มีเยอะขึ้น และไม่ใช่แค่พระเอกเท่านั้น ตัวร้ายก็เพิ่มหุ่นไปด้วย แถมในภาคเซต้ายังพิเศษกว่าภาคแรกขึ้นไปอีก เพราะมันมีการเปลี่ยนหุ่นระหว่างเรื่อง ตอนแรกคามิลได้ขโมยหุ่นมาจากกลุ่มทีทัน ซึ่งหุ่นนั้นก็คือ RX 178 Gundam Mark II ที่แรกเริ่มเดิมทีมันเป็นหุ่นสีดำ แต่ได้เปลี่ยนเป็นสีขาวในภายหลัง โดยใช้ชื่อว่า Mark II Elgo ต่อมาในกลางเรื่องก็มีเหตุให้ต้องเปลี่ยนหุ่นอีกครั้ง โดยในครั้งนี้จะเป็นหุ่นที่โคตรเท่อย่าง MSZ 006 Zeta Gundam รู้ไหมทำไมมันพิเศษในยุคนั้น เพราะหุ่นยนต์ตัวนี้มันสามารถแปลงร่างเป็นยานได้ ซึ่งในยุคนั้นถือว่าแปลกใหม่กันเลยทีเดียว นี่ยังไม่รวมถึงการมาถึงของหุ่นสีทองอย่างเดลต้ากันดั้มที่พัฒนาไปเป็นฮาคุชิกิอีกด้วย ในด้านเนื้อเรื่อง เรื่องราวของ Zeta Gundam มันจะเริ่มในปี UC 0088 หลังจากภาคแรกประมาณ 8 ปี 0083 Stardust Memory ที่ซึ่งเรื่องนี้เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่ส่งผลทำให้เกิด 2 องค์กรดังนี้ นั่นก็คือทีทันและเอลโก AEUG ที่ย่อมาจาก Anti Earth Union Group หรือแปลไทยตรงตัวว่ากลุ่มต่อต้านโลก หลังจากที่ภาคแรกเราได้รู้แล้วว่าพวกซีออนมันถูกกำจัดไป ส่วนทางด้านสหพันธ์เลยคุมได้เต็มที่ทำให้มีองค์กรทหารหนึ่งโผล่หัวขึ้นมา โดยองค์กรทีทันสหพันธ์สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นหน่วยรบพิเศษ เพื่อกำจัดพวกต่อต้านสหพันธ์ โดยแรกเริ่มเดิมทีมันก็กำจัดพวกซีออนที่เหลือรอด แต่พอนานวันเข้ายิ่งมีหัวรุนแรงไม่ต่างกับกลุ่มที่ตัวเองเคยเกลียดเมื่อหลายปีก่อน ถ้าใครยังงงๆผมสรุปให้ง่ายๆก็คือใครต่อต้านรัฐบาลก็สั่งจับ เขาถือคติว่าความปลอดภัยของสหพันธ์ต้องมาก่อนประชาชนนะจ๊ะในเรื่องนี้มันจะมีฉากหนึ่งที่แสดงถึงความส้นตีนของทีทัน นั่นก็คือซีนกัปตันไบร์ทโดนตบและกระทืบยับเลย ทำให้คนดูภาคแรกที่ทั้งสะใจและก็สงสารในเวลาเดียวกัน ส่วนทางสหพันธ์เห็นงี้ก็ไม่ทำอะไรนะเพราะพวกเขาแม่งเพิกเฉยกับการกระทำของพวกทีทันอยู่แล้วเพราะเขาถือว่าหน่วยนี้ไม่ได้ขึ้นตรงกับเขาแต่หน่วยนี้เสือกมีแบ็คเป็นสหพันธ์ปัญหาพวกนี้มันจะเกิดขึ้นทุกครั้งหากอำนาจมันดันไปอยู่กับคนชั่ว ส่วนเอลโก้กลุ่มต่อต้านโลกที่ถ้าแปลให้ถูกก็คือกลุ่มต่อต้านพวกสหพันธ์อย่างที่เรารู้ว่าการต่อสู้ของ Amuro Rey และ Char aznable ในตอนนั้นมันไม่ได้สอนอะไรกับพวกนี้เลยพวกเขาไม่พอใจที่สหพันธ์กับทีทันเพิกเฉยต่อความรุนแรงหรือทำเกินกว่าเหตุในเหตุการณ์สังหารหมู่ในไซวันซึ่งเหตุการณ์ในตอนนั้นพวกทีทันได้ฆ่ากลุ่มประท้วงสหพันธ์ด้วยแก๊สพิษ โดยสังหารผู้คนไปกว่า10ล้านชีวิต ทั้งนี้ทั้งนั้นยังรวมถึงพวกซีออนที่ยังเหลือรอดอยู่ หรือแม้กระทั่งคนธรรมดาก็โดนลูกหลงไปด้วย ต่อไปเราจะมาพูดถึงตัวละครในเรื่องแบบไม่สปอยส่วนสำคัญกัน คนแรกพระเอกของเรา Kamille Bidan วัยรุ่นคิดบวกสุดหัวร้อนที่ติดผู้หญิงโดยคนแต่งบอกว่าคามิลจะเป็น new type ที่มีพลังแข็งแกร่งที่สุดในซีรีส์กันดั้มคนต่อไปฟายูริเพื่อนบ้านสาวที่แอบชอบคามิลแต่ในเรื่องนี้เธอจะไม่ได้ออกตัวแรงมากมาย คนต่อไป Bright Noah โดยหลังจากสงคราม1ปีเขาจะได้กลับมาเป็นกัปตันอีกครั้งโดยการกลับมาในครั้งนี้ของเขาจะไม่ได้มาคุมม้าไม้ไวท์เบส เพราะเขาจะได้เป็นกัปตันยานที่ดีกว่าเดิมนั่นก็คือยาน SCVA 76 นาเฮลอากามา รูปร่างยานนี้จะอลังการกว่าเก่าเยอะมาก คนต่อไปพี่หัวทองลึกลับใส่แว่นมีชื่อว่าควาโตรบาราจีน่าโดยตัวละครนี้จะเป็นรุ่นพี่ที่คอยชี้แนะและให้คำแนะนำกับคามิลจะตรงกันข้ามกับ Bright Noah ที่คอยดุด่า แต่พี่ควาโทแกจะใจเย็นและมีความเป็นมืออาชีพสูง เพราะในเรื่องนี้เขาเป็นนักบินชั้นนำของเอลโก้หุ่นที่เขาขับก็คือหุ่นสีทองที่มีชื่อว่าเดลต้ากันดั้ม บอกตามตรงว่าจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้มันค่อนข้างติ๊งตองแต่มันก็ดูตลกดีนะและฉากตบในเรื่องนี้แม่งโคตรมันแม่งตบกันงงมากว่าจะตบอะไรนักหนาเนี่ย ตบถึงขนาดที่ว่า
父さん、
นี่สร้างให้เด็กดูปะเนี่ย
父さん。
え？神
父さん。
やめないか。
よく言える。シャングリラに帰ってさ。